นะสวัสดีจ้า พ้อกันคือเก่ากับช่องสะใภ้ขอนแก่นมื้อนี้เราสิมาเก็บปูนเนาะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเลยจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อจ้ะ ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า เดี๋ยวเราสิไปอัปเดต งานเหล็กให้เบิ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ช่างเหล็ก จ้ะ พูนสุดพุ่นเลย จ้ะงานที่เราเฮ็ด อันนี้ก็เป็นรางเครนเทแล้ว นี่ก็เป็นทุ่งนา ฝากกดติดตามไปด้วยจ้ะ ช่องสะใภ้ขอนแก่น ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องสะใภ้ขอนแก่นได้ด้วยจ้ะเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีก ตอนที่เพิ่นวางแผ่นเหล็ก พ้อกันในคลิปหน้าด้วยจ้ะ จ้ะที่เฮาสิเฮ็ดกันเก็บปูนให้เพิ่น เฮาเทรางเครนจ้ะ เทรางเครนแล้วก็มันมีฮอยปลวกเจาะ ได้มาเก็บงานให้เพิ่น ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อจ้ะ ช่องสะใภ้ขอนแก่น จ้ะรางเครน ยาว ทางนี้ก็ยาว อ๋อช่างมันกำลังเจาะรูอยู่ ไปหม้องอื่นอีก สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่ากับช่องสะใภ้ขอนแก่นเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ท่งนา เฮ็ดงานจ้ะ อันเก่าล่ะจ้ะ เฮ็ดงานเหล็กงานเทปูนคือเก่า ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตช่างเชื่อม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า ช่องสะใภ้ขอนแก่น ช่องน้อยๆ ที่บ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่ บ่ได้เฮ็ดคลิปลงโดนล่ะ บ่มีเวลาเฮ็ด มื้อนี้ก็เลยเลี่ยงเวลาเพิ่นมาเฮ็ด นี่จ้ะ อันนี้คือเหล็กที่เฮาเฮ็ดกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง จ้ะ อันนี้เฮ็ดโต๊ะ